โอเคคอมเมนต์มเมนโอเคนี่ฮะรีสเตอร์ของเราฮัลโหล how a อ e you y e a า I'm doing good เราจ e ี่นี่สำองคนนี้เช้าเย่านี้เช้ดีโอเคฮะเช็คอินสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูห้องกันว้า น้ำค้ำน้ำน้ำน้มน้ำน้ำน้ำน้ e r ้ n น้ำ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 นบำน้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 น้ำน้น้ำนน้ำ้ำนน้ำนน้้ำนเดี้ยวมาให้ดูนะห้องน้ำน้ำ้ำน้ำะว้าวาว้วยครับ้ ราคานี้แล้วก็มีห้องน้ําในตัวแบบหลายห้องแบบเนี้ยโอเคมากเลยครับเพื่อนๆเสร็จ so, แล้วก็เดี๋ยวพาออกไปดูวิวข้างนอกนะเตนเตนอ๋อ <'m> oh, that's him we take the same bus beside me hello มีวิวข้างนอกนะเพื่อน ah great look at the view <c oughs> wow วู้ นี่ฮะมันขึ้นมาข้างบนสูงหน่อยแต่ว่าก็มองเห็นวิวประมาณนี้เพื่อนๆฝั่ง,งนู้นฮะเป็นข้างในเมืองนะตอนนี้เราเดินลงมาข้างล่างฮะมาเจอกับนี่ฮะทางขึ้นไปโรงแรมนะเขาจะมีสตรีทฟูด้ดแล้วก็มีร้านขายปลาว้าว chicken how much for one chicken อ่า chicken one n o no, I just I just want to ask uh, maybe they sell ถ้ chicken uh, อ่ yes Half, half second, mm, Yes, half second. hundred 90, yeah. ninety-five thousand. 135? 95. What about one? One? Uh, ah. mm, yes. S she said, how much is it? Half. 195. Say it again. Say it Say 195. Oh, it's 200. Xin <laughs> chào. Uh, how much, about year? Uh Fifteen thousand đồng, ten thousand. Fif fifteen and ten. 40. Hello, forty. Ah. Fifteen thousand đồng. Fifteen. Come on, fifteen. Ooh, <laughs> we can buy the cheap one. Yes, yes. That chicken is very expensive, huh? Yes. It's not much. a chicken. Yeah. Too much. One hundred ninety-five. Yeah. Like, Hello. Hello. How how much? Mm. Ah, here's the price. What? How much? How much This one 40, 20, ah. 20, 20, 50. Yeah. Yeah. like this only 40. Yes, yeah. Yeah, 40. Nice. It's, Do you yeah. have rice? Com. Com. Rice. Ah, only that? Yeah, 10,000, rice. Ah. 10, yeah. okay. Oh. 10,000, okay. Okay. Great. And one chicken please. Oh, no, they are taking almost the same like me. Yes. Okay, good. Uh -huh. เราเลือกเสร็จแล้ว <K ill> เขาก็จะเอาไปคิดเงินข้างหน้านะฮะแล้วก็จะย่างให้เราใช่ครับอันนี้เป็นสามชั้นที่ผมให้เขาย่างเมื่อกี้นนะแล้วก็เป็นไส้นะว่าน่ากินมากอ่านี่เป็นซอสพริกค,ครับได้มาจะกินอะไรก็กินคู่กับซอสพริกไม่กินน้ะขวดนะฮะน่ำกลมเนย เทสส์กู๊ดแต่ m ี y b e e e h u n g r บรรยากาศตอนนี้คึกคักเพราะว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดของคนเวียดนามาเพื่อน อ้าวเอ้ยสบายดีพอเดินทางข้างบนนะก็จะมีรอบของขายที่ระลึกเป็นของชนเผ่าเพื่อนๆเป็นหมวกเป็นอะไรกระเป๋าตังค์อ่ะเหมือนความเป็นเพื่อนเหนือบ้านเราเลยทำัหมโอ้โหฟิฟตี้ฟิฟตี้ฟิฟตี้มาที่ส่วน This one fifty? Fifty man for man? For you. เป็นไงบ้างเพื่อน To o colorful How much 30แม่ค้าขายแล้วตัดราคากันเพื่อนข่าวมาดูแม่ค้าตัดราคากัน How much <ah> How much ว่า yeah 100 Oh same price same price 40 I will buy 50 this 50ดูแม่ค้ามาลุกมาเพื h <h ่อนว้าวแต่สวยนะ xong bây giờ chúng ta có cái bên hồ khai bên nhà hồ tiên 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 hồ แต่งตัวสวยจังเลยครับวันนี้แต่ละลายแต่งตัวงามขนาดเลยเมื่อนี้น้ำายโลปิดงานหรือเปล่าปิดงานเปล่าเอายังบ่ได้ไปใส่เลยครับผมออกยางแข่งอะไรแรกวันไปน้ำตกสมบอ่ะยังบ่ไปเลยครับผมไปถึงโรงแรมกะสวยงามมากมายสวยงามอ้าวหน่อยนะขายของเก่งอีเลียสวเสดี ไปเจอกันใหม่นะครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีสวัเดีสวัเต้นวัสดวับีสวัสดีัสดีสวัสดีสวะสดีัดิน่าไปดูสวัดีับด่ส่ัสดีสวัสดวัดีัดีัดีดวัสดนดัสววักมากีัั ไปจนถึงรุ่นใัยรุ่นนี้ครับเพื่อนๆถ้าใครรู้ประวัติเกี่ยวกับของชาวมงเนาะก็คือเขาอพยพมาจากประเทศจีนตอนใต้นะฮะประมาณ2,000ปีมาแล้วแหละก็จะมีเวียดนามลาวไทยนะครับผมที่ชนเผ่ามงเนี่ยเขาอพยพมาจากประเทศจีนนะในช่วงนั้นก็จะมีสงครามภายในประเทศเขาก็นฮะ หนีมาอยู่กระจัดกระจายตามประเทศต่าง,างๆนะครับผม <font> ซึ่งถ้าอยู่ที่ไทยผมก็ไม่ได้มีโอกาสไปดูอะไรแบบนี้นะ <S <S แต่ว่าพอมาที่เวียดนามฮะาปารู้สึกว่าชนเผ่าต่างๆเขาออกมาแสดงมาโชว์วัฒนธรรมให้เราได้ดูมันเข้าถึงมากก,กว่าเพื่อน <S <S ๆ, <S <S ๆผมก็มีเพื่อนเป็นคนม้งเหมือนกันนะฮะอยู่ที่น่านเนี่ยว่าแต่คือก็ไม่ได้รู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมอะไรของเขาขนาดนี้ฮะกำลังกินเติมชีสฮัลโหล

Yes. Yes. Yeah. yeah. yeah thank you so much thank you thank you too. have a nice day okay. have a nice holiday <laughs> <laughs> nice time yeah bye, bye. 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 okay got to check out the company but we don't have motorbike now because a lot of people then for today yeah. oh so they don't have. yeah, yeah. ตอนนี้นะฮะมันเวลาเกือบบ่ายโมงแล้วทุกท่าน<ๆ>เราก็กําลังจะหามอเตอร์ไซค์นะฮะที่โฮสเทลบอกว่าตอนนี้มอเตอร์ไซค์ที่เขาโค <c oughs> ด้วยอะ่ะมันเต็มหมดแล้ว <c oughs> เราก็เลยว่าจะลองเดินไปหาร้านมอเตอร์ไซค์ที่แถวๆกลางเมืองซาปานะฮะ <c oughs> Where did we s a บ board t h e e d o l It's here. Here. Right? Yeah, it was this one. Oh. Hello. Hello. Do you have Do you have motorbike for rent? Yes, I have ah. motorbike. How much? Uh, what time you return in there now? What time you return motorbike? Tonight, maybe 6 p.m. Is it the best So uh, Thursday. You done automatic or manual? Uh, automatic. How much? Eighty thousand dong. Eighty. And yeah. what about manual? Same, same price. Same price. Uh, it's rain, we can put our things here. Perfect. It's very big. Yes. Perfect. Okay. Yeah. Thank you. we okay. okay, we're gonna eat first. Then we're gonna ah, come back. Ah, okay. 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 <laughs> thank you. See you. Yeah. Okay. Let's okay. go. Okay. Let's stop thinking. We think too much. I think too much, and I'm I'm, I'm, I'm <laughs> taking you to my money thinking too much. Is, money is not easy to spend. Yeah, it's very difficult to find. <laughs> <laughs> so, <gasps> <sassy> <laughs> Yes, one or two? One and... I, I'm sorry, I've I'm finished. I have a... I've finished. The uh, chicken. Uh, the chicken, okay. <laughs> thank, thank you. Come on. Thank you. Because them, at you look ตอนแรกคิดว่ o มันเป็นหมูยอนะเพื่อนอันนี้เป็นข้าวต้ที่ผมลองกินตรงรถบัสยอดเมื่อวานนะเพื่อนเนี่ยแต่อันนี้จะใหญ่กว่ามีถั่วมีเนื้ออะไรสักอย่างข้างในฮะเป็นเหมือนข้าวต้มมัดบ้านเราเลยเพื่อนแต่เนี่ยขนาดมันจะใหญ่กว่า รสชาติมันจุดๆอ่ะคือตอนนี้เรารออาหารมา30นาทีแล้วเพื่อเนเพเพิ่งได้แค่นี้แล้วก่อนหน้าที่เราจะมานั่งอ่ะมีแค่โต๊ะเรากับโต๊ะใหญ่ๆนี้นะฮะแต่ว่าตอนนี้มีโต๊ะอื่นมาแล้วโต๊ะอื่นเขาก็ได้อาหารเปลี่น did you cook my fry rice? ah แต่ไง I cook already ah yeah, yeah. because you know, there's also oh yeah uh, y o already yeah nothing inside สั่งเป็นสปริงโรลแบบมีกุ้งนะครับเพื่อนๆแต่ว่านางกินแล้วนางบอกว่ามันไม่มีกุ้งอะลก s p e e c e l e s s โอ้โหเพ uh ื่อนๆเป็นกุ้งทำไมเราต้องมาเริ่มต้นวันกับร้านอาหารตรงนี้ด้วยทำให้ฟิลลิ่งแล้วก็มูดมันกร่อยๆไปเลยอะรออาหารกับชั่วโมงอะเพื่อนๆแล้วก็อาหารเนี่ยนั่นแหละปะ เดี๋ยวต่อไปจะแว้นมอเตอร์ไซค์พาเที่ยวครับผมไปดูนาขั้นบันไดกันว่ามันจะยังสวยไหมเพราะว่าขืนช้ากว่านี้ฝนตกแน่นอนน o motorbike I'm sorry ah motorbike is full thank you sorry ah we already book so how we b already book that's crazy เดี๋ยวเดี๋ยวเราจองไปแล้วนะก่อนหน้านี้ We fail oh, already. That, Why so... you do that? I decide to motorbike. I don't know, and she didn't know. She tell me so too late. So, so... Sorry, I'm sorry. Yeah. Chả uh, tiền giấy tờ cho mày đi. Mày làm sao đấy? Ba con nào của ai? Của khách nên là anh em quay ra xem à? Sorry, I'm sorry. Mày hát phun nhỉ? Book already in customer. Yeah. No. I don't no. know. No. Sorry. Yeah, I, uh... ที่ทำถูกต้ e I am sorry เจ้า I don't know my happen เนี่ยเ้ย Cut the mood ทุกโอ i ดตี้ What the เ <f> พื่อนๆเซ็งมากเลยอะทำไมเขาทำแบบนี้วะ I think another customer pay her more. Yeah. So she just led to other. ผมคิดว่ามันไม่น่าเป็นการเข้าใจผิดของสองคนนั้นนะเพราะว่าเขาก็อยู่ด้วยกันในบ้านอ่ะแล้วผมคิดว่าเขาน่าจะมีลูกค้ามาออเฟอร์เงินให้มากกว่าที่เราจ่ายไปอะเพื่อนแต่ทำแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะโอ้ก็ทั้งอาหารทั้งมอเตอร์ไซค์อย่างวะสาบะ Thank you